นี่อันมาวัดมโนรมย์เด้อพี่น้อง เออมัน โอ้ร่มรื่นดีเนาะมายามนี้เนาะพี่น้องเนาะอืม พุ่นน่ะ สิไปเบิ่งอัน มาเบิ่งหลวงไอ้เออีหยังก็ ปู่ปู่พญานาค ใกล้บ้านพี่น้องมาเบิ่ง ได้มาไทยทั้งทีก็เลยเออ มาดูของอะไรที่แปลกๆหูแปลกตาไปเนี่ยเนาะ เห็นความงามเพิ่นอุ้มประตูซุ้มนี่งามงามจ้ะเนี่ย ว้าย บู๊พุ่นน่ะพญานาค งามแท้เนาะตรงนี้แหม
แม่ แม่ พ่อกับแม่ไปไหนอ่ะ
อันนี้คือสายอะไรเนี่ยสีแดงๆเขามาผูกเลยขอโชคขอสะขอลาภ โอ้ผูกดวงเหรอ
ขอโชคขอลาภด้วยเสี่ยงดวง
งั้นเราก็ก็ไปรูปตรงนั้นปะ รูปตรงนั้นแล้วก็เราไปนั่งรอเขา
เอาอันปากกามีบ่
มาแม่พีทมาหน่อย เออมื้อนี้ก็ใกล้หวยออกแล้วตัวนี่ แล้วมึง
มันไปเข้าห้องน้ำ